สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ อ่าบ่ว่าสิเป็นญาติสนิทมิตรสหายฮู้จักหรือบ่ฮู้จักกันนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชมกันก็ขอบคุณสุผู้สุคนยินดีที่ได้ฮู้จักสุผู้สุคนนะคะเนาะกัลยาณมิตรที่ดีมีอยู่ทั่วโลกนะคะอยู่ที่ว่าเฮาแนมเฮาแนมหากัลยาณมิตรหรือว่าปาปมิตรหรือว่าพันธมิตรนะคะเพื่อนที่เรารู้จักเพื่อนที่เข้ามาในชีวิตของเราก็มีอยู่แค่สามพวกเท่านั้น จำพวกแรก <laughs> จำพวกแรก <laughs> อันเพื่อนประเภทแรกก็คือกัลยาณมิตรนะคะก็คือเพื่อนแท้เพื่อนแท้เป็นจังใดพี่น้องเพื่อนแท้ก็คือ เวลาคบกันเนี่ยนะรู้จักกันปุ๊บ บ่ว่าจะเป็นเวลาสั้นระยะเวลายาวหรือว่าอิหยังก็ตามแต่คบกันยามใดพ้อกันยามใดสิคุยแต่เรื่องสร้างสรรค์สิคุยแต่เรื่องดีๆฟังแล้วรู้สึกดีต่อใจนะพี่น้อง อ่าแล้วก็เฮาก็สิบ่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเว้าแฮงกันได้โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยโอ้ยอีผากเอ้ยแต่ว่ามันเป็นคำแฮงที่แบบจริงใจการพูดแรงการพูดกับเพื่อนที่รู้จักแรงๆเนี่ยบ่แม่นว่าด่ากันบ่แม่นว่าบ่มักกันแต่คือเขาสื่อสารกันแบบนั้นอย่าไปตัดสินคนที่บอกว่าคนนี้พูดหยาบเป็นคนไม่ดีบ่แม่นนะคะคือเขาพูดของเขาเราเห็นเขาพูดกันแบบนั้นเราจะไปเราไม่รู้จักเขาเราจะไปบอกโอ้ยอีห่ามึงก็ไม่ได้เราต้องดูกาลเทศะเราต้องดูว่าเรารู้จักเขาหรือเปล่านะบ่แม่นว่าเห็นเขาเล่นกันเราจะพ้องกับสิไปเล่นคือเขาบ่แม่นนะพี่น้อง <laughs> ของใครของมันนะคะหมู่ไผหมู่มันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนะคะ ส่วนอ่าแล้วก็ กัลยาณมิตรเนี่ยคือบ่ได้พบกันบ่ได้พ้อกันคู่มือบ่ได้เขียนหากันคู่มือบ่ได้มาคอมเมนต์กันซ้ำแทบจะไม่ได้คุยกันเลยใน Facebook หรือว่าใน ไลน์ ใน Instagram นี่ครับบ่ได้คุยกันเลยในโลกโซเชียลแต่เราจะโทรคุยกันนะคะหรือบอกกันไปพ้อกันโตเป็นๆเลยนี่คือกัลยาณมิตรแล้วคุยกันทีไรเราจะคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะคุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วบางเรื่องที่เราคุยกันไม่ได้เราจะไม่พูดถึงมันนะคะนี่คือกัลยาณมิตรที่ดีนะคะส่วนปาปมิตรบัดนี้ปาปมิตรคือเพื่อนเทียมเพื่อนไม่แท้นะคะเวลามีอยู่มีกินหรือว่าเวลา จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เนี่ยเขาจะอยู่จะเห็นหน้าเขาตลอดนะแต่เวลาที่เรามีความทุกข์หรือเวลาที่เรา ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยไม่เห็นหน้าหางก็ไม่เห็นหัวก็ไม่เห็นนะคะ <laughs> ง่ายมากสังเกตคนนะคะเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าแค่ก็จะสิบอกนะคะว่า อย่าให้เจ้าของได้ทุกข์อย่าให้เจ้าของได้ได้ได้ ตกหลุมดำนะคะ อย่าขอความช่วยเหลือจากไผง่ายๆพี่น้องอยากสิบอก ทำให้สุดความสามารถอิหยังก็ตามแต่อย่าให้เจ้าของทุกข์อย่าให้เจ้าของอันต้องแบบเดือดร้อนอิหยังก็ตามแต่ บ่แม่นว่ายิงบ่แม่นว่าอ่า อ่าบ่อยากเสียศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีกินบ่ได้แต่ว่าอยากสิบอกว่าก่อนที่จะไปขอคนก่อนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนเนี่ยต้องซอยเจ้าของให้ถึงที่สุดนะคะเนาะนี่แหละคือสิ่งที่แคทอยากสิบอกปาปมิตรเนี่ยเขาสิมักสิซ้ำเติมนะ เขาจะชอบเสือกเรื่องส่วนตัวเขาจะจับจ้องเราเห็นเราได้ดีกว่าเขาก็เป็นทุกข์ กันแน่กันแหนนะพ่อเฮาอ่าตกตกตามมาเขาก็เหยียบย่ำซ้ำเติมนี่คือปาปมิตรมึงว่าจังไดล่ะเห็นบ่ล่ะกูบอกมึงแล้วบ่เชื่อกูนะจังสันจังสี่ข้าวหน้าก็ฟังกูแน่นะนี่คือสิ่งที่ปาปมิตรพูด กัลยาณมิตรเขาจะไม่พูดแบบนี้กัลยาณมิตรเขาจะบอกว่าเออบ่เป็นหยังดอกได้ประสบการณ์เออเจ็บซ้ำมาล้มเหลวมากกับบ่เป็นหยังเออให้อภัยเขาซะนี่คือกัลยาณมิตรที่ดีเขาจะพูดกันแบบนี้เขาจะบอกว่าเออให้อภัยเขาอ่าบ่ต้องไปโกรธไปเกลียดไปแค้นเขาเด้อเฮาได้ประสบการณ์สิ่งที่เขาได้ก็คืออ่าเฮาคล้ายๆกับว่ากับเสียโง่อ่าเสียโง่แบบนี้แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือได้เรียนรู้นะคะเอาความโง่ของเฮาเอาความซื่อของเฮาไปแลกกับอันบทเรียนไปแลกกับสิ่งที่เฮาได้เรียนรู้หาซื้อบ่ได้พี่น้องสิมีเงินเป็นล้านเป็นแสนก็ซื้อบ่ได้นะคะการเรียนรู้ประสบการณ์เนี่ยต้องลงมือเองถึงจะได้ประสบการณ์เนาะเอาเงินไปซื้อประสบการณ์บ่มีนะคะ ใบขับขี่คุณสามารถซื้อใบขับขี่ได้แต่คุณไม่สามารถซื้อการขับรถเองได้ ถ้าคุณซื้อใบขับขี่คุณไม่ได้ คุณไม่ได้ลงมือทำคุณจะไม่มีทางเข้าใจคุณจะได้ใบแค่มาโชว์ฉันได้ใบขับขี่แต่การขับของคุณไม่ผ่านเลยเพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้ปฏิบัติคุณแค่ทฤษฎีคุณแค่ลงมือกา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 คุณก็ทำได้ถือปะคะนี่คือสิ่งที่แคทอยากสิบอกเนาะ ปาปมิตรกัลยาณมิตรแตกต่างกันเหมือนฟ้ากับดินเลยนะคะปาปมิตรนี่ชอบเหยียบย่ำชอบซ้ำเติมชอบอัน เสือกเรื่องเศร้าบ้านอ่ะส่วนกัลยาณมิตรเนี่ยให้กำลังใจ ดึงคนขึ้นจากที่ต่ำให้ขึ้นมาที่สูงนะคะบ่เหยียบย่ำคนให้กำลังใจคนให้พลังคนบัตรนี้พันธมิตรบัตรนี้พันธมิตรก็คือทำธุรกิจร่วมกัน เรื่องกับพันธมิตรไม่ต้องไปพูดเรื่องกัลยาณมิตรไม่ต้องไปพูดเรื่องปาปมิตรการทำธุรกิจพันธมิตรนี่คือเขาทำธุรกิจร่วมกันเพื่อหวังผลประโยชน์ร่วมกันนะแต่ที่นี่การทำธุรกิจร่วมกับไผกะสร้างประสบการณ์สอนมาอย่าหายใจเขาเบิดอย่าให้ใจใครหมดแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือปกป้องตัวเองให้มากที่สุดนะคะเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นอย่าไปโทษใครให้โทษความผิดพลาดของตัวเองนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแบบนี้นะพี่น้องเนาะเพื่อนมีแค่สามคนที่เราจะรู้จักมีแค่นี้จริงๆแล้วเพื่อนแบบไหนที่คุณควรจะต้องแคร์อ่ะวันนี้แคทก็ได้ไปคุยกับพี่ท่านหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อนะคะแคทได้บทเรียนได้ความรู้ทำไมแคทถึงมีหัวข้อมาเขียนทุกวันก็เพราะว่าแคทได้เรียนรู้จากคนที่เข้ามาฝึกจิตด้วยไงคะอย่างพี่ๆเงี้ยมาฝึกจิตกับแคทเงี้ยแคทก็ได้บทเรียนอ่ะพอได้บทเรียนปุ๊บเอามาคิดและไตร่ตรองแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับตัวเองอ่ะพอได้ปุ๊บก็มีหัวข้อมาเขียนเลย ถ้าแคทไม่เรียนรู้จากพี่ๆไม่เรียนรู้จากทุกคนไม่เรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบข้างไม่เรียนรู้ไม่วิจัยไม่พิจารณาแล้วแคทจะรู้ได้ยังไงว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้แมนบอกคะ คนทุกคนที่มาฝึกจิตกับแคทนะเป็นครูแคทหมดเลยแคทได้อ่าปัญแคทได้รับรู้ปัญหาของคนนี้แล้วก็เอาปัญหาของคนนี้เรามาคิดว่าถ้าฉันเป็นเขาฉันจะทำอย่างไรนะแล้วทีนี้พอมาคิดถึงถ้าปัญหานั้นเป็นของฉัน ฉันจะทำอย่างไรอันนั้นเขาทำแบบนั้นปัญหาของเขาเขาหาทางออกของเขาแบบนั้นถ้าเป็นฉันล่ะฉันจะหาทางออกของฉันอย่างไรแคทเป็นคนที่ไม่มีปัญหา แคทเป็นคนที่ไม่มีความทุกข์มีแต่ความทุกข์มันแก้ได้มันแก้ง่ายบางคนเขาแก้ไม่ได้ไงคะแคทถึงบอกว่าแคทอยากจะช่วยแก้ปัญหาเพราะแคทอยากมีปัญหา <laughs> แคทไม่มีปัญหาเพราะปัญหาที่แคทมีมันเป็นหาเล็กๆอย่างอาทิเช่นอ่า อ่าอะไรล่ะปัญหา คิดก่อนอาทิเช่นอ่ะมีคนมายืมเงิน แค่ยกตัวอย่างนะ มีคนมายืมเงินน้องแคทยืมเงินหน่อยมันไม่ใช่ปัญหาอันนี้ไม่ใช่ปัญหามันอยู่ที่เรามันอยู่ที่ว่าเราจะให้เขาหรือไม่ให้ แค่จะไม่เอาคำว่าสงสารแค่จะไม่เอาคำว่า คำว่าเป็นเพื่อนหรือว่าคำว่าเป็นคนรู้จักมาใส่ใจนะถ้ามายืมเงินแค่จะมีเหตุและผลคือถ้าฉันยืมถ้าเขามายืมเราเนี่ยสิ่งที่แคทจะคิดแล้วว่าไม่ได้คืนแน่งั้นสู้เราอ่ะเขาขอสักอ่ะเขายืมพันหนึ่งเราคิดว่าไม่ได้แน่นอนคือไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้คืนงั้นเราให้เธอสองร้อยห้าสิบเอาไหมให้ไปเลย <laughs> ให้เศษหนึ่งส่วนสี่ <laughs> เศษหนึ่งส่วนสี่อย่างน้อยๆเราก็ได้ช่วยเขาแล้วทีนี้เราก็จะไม่เป็นทุกข์เราจะไม่รอเงินจากเขาแล้วทีนี้เราจะไม่รอแต่เขาบอกว่าเขาอยากยืมคือแคทไม่อยากเป็นหนี้ใครบอกตรงนะไม่อยากเป็นหนี้ใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาเป็นหนี้ เพราะชีวิตนี้ทั้งชีวิตแคทก็ติดหนี้ชีวิตของแคทตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่เกิดมาแคทก็เป็นหนี้ชีวิตเป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่แคทไม่อยากเป็นหนี้อีกนะก็คือแบบว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้าที่คนเขาอ่ามายืมเราถ้าเราไม่ให้นะถ้าเราไม่ให้มันก็สิทธิ์ของเราแล้วก็ไม่ต้องไปโกรธเขาทีนี้เราต้องคิดแล้วแต่ตอนแล้วว่าถ้าเงินเข้าใครมันไม่ได้ออก ใครเงินเขาบ่ออกเงินเงินบ่เขาไผออกไผอ่าว่าไงเนาะ เอาเรื่องเงินแค่ยกตัวอย่างนะคะเพราะแค่แคทบ่มีความทุกข์ <laughs> แต่ก่อนอย่าถามแล้วจะมีความทุกข์ไหมแต่กูมือนี่ความทุกข์บ่มีเพราะว่าฟังแล้วก็ปล่อย เห็นแล้วก็ปล่อยนะได้ยินมาแล้วก็ปล่อยมันก็เลยบ่ทุกข์พี่น้องมันเป็นแบบนี้อ่ะยังไม่จบเรื่องการยืมเงินนะ ได้คุยกับพี่เพิ่นคือกันเนาะก็คือเรื่องการยืมเงิน คือไม่มีใครอยากลืมหรอกค่ะบ่มีใครอยากเป็นหนี้แต่ว่าถ้าเหตุการณ์มันจำเป็นสถานการณ์นั้นๆมันบังคับมันขู่เข็นเราเราต้องเอาไปคืนเขาเราต้องหา เราต้องยืม ทีนี้คือพอเรายืมมาปุ๊บทีนี้คือถ้ารหัสแคทวันนี้จะพูดเรื่องสองแง่นะก็คือเป็นทั้งลูกหนี้แล้วก็เป็นเจ้าหนี้อ่ะถ้าตอนนี้แคทเป็นเจ้าหนี้นะเป็นเจ้าหนี้ให้เขายืมไปสิ่งที่เราควรทำก็คือวางเฉยอย่าไปกดดันลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้ที่ดีคืออย่าไปกดดันลูกหนี้ ให้โอกาสเขาให้อภัยเขา เขาใช้เราแน่นอนแต่ช้าหน่อยถ้าเรามีอยู่มีกินก็อย่าไปกดดันเขา นะก็คือคุยกันปกติไม่ใช่พูดขึ้นเมื่อไหร่จะใช้ไม่ใช่พูดขึ้นเป็นไงแล้วก็เวลาเห็นเขาไปซื้อของไปจับจ่ายเขาลงเฟซเขาลงโปรไฟล์อย่างเงี้ยหรือว่าเขาไปโพสต์เอาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อย่าไปเครียดค่ะอย่าไปเครียดเขาต้องมีสิทธิ์เที่ยวบ้างเขาต้องมีสิทธิ์สิทธิที่จะซื้ออย่างอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าเขามีเงินแล้วก็จะมาใช้หนี้เราคือ ถ้าเรายังมีอยู่มีกินอันนี้พูดในฐานะเป็นเจ้าหนี้นะ <laughs> ถ้าเรายังมีอยู่มีกินอย่าไปกดดันเขาค่ะให้เขาเอาเงินไปหมุนก่อนถ้าเขา ถ้าวันที่เขาอ่า ว่ายังไงเลยว่าเขาพอมีอยู่มีกินแล้วเขาจะคิดถึงเรา ถ้าวันนั้นเขามาใช้เรา เราขอบคุณเขานะคะเราขอบคุณเขาเนาะที่เขาไม่ลืมเรานะคะไม่มีใครอยากไม่มีใครที่อยากจะยืมเงินคนมีแต่คนอยากรวยแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้โอกาสค่ะถ้าเราเป็นเจ้าหนี้ถ้าเราอยากให้ลูกลูกหนี้รักเราอย่าไปทวงหนี้เขาอย่าไปแขวะเขาอย่าไปกระแนะกระแหนเขาเขามีเมื่อไหร่เขาจะใช้เราค่ะไม่มีใครอยากเป็นหนี้ตลอดชีวิตหรอกถ้าเขามีเขารีบใช้เราอันนี้คือถ้าเป็นเจ้าหนี้ที่ดีทีนี้คือเป็นลูกหนี้ที่ดีทีนี้พอเรายืมเขาปุ๊บ เราต้องดูตัวเองก่อน เราต้องดูตัวเองก่อนว่าเรามีรายได้ไหมเรามีรายได้ไหมถ้าเรามีรายได้แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยอ่ะเก็บวันละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทถ้ายังไม่มีก็บอกข่าวส่งข่าวเขาบ้างนะพี่คะเดือนนี้ยังไม่มีนะอ่าแต่หนูเก็บอยู่ตอนนี้หนูมีเท่านี้พี่เอาก่อนไหมหรือว่าจะรอให้มันครบเท่าที่คุยกันไว้อันนี้คือการเป็นลูกเนาะลูกหนี้ที่ดีก็คือไม่สาบสูญไม่หายสาบสูญนะคะก็คือยังส่งข่าวยังส่งข่าวแล้วก็ยังบอกความคืบหน้านะพี่น้องนี่คือเป็นแบบนี้เนาะ ที่นี่ก็คืออ่ามันมีหลายประเภทมีหลายสิ่งหลายอย่างทีนี้หลายคนจะมีความทุกข์นะหลายคนจะมีความทุกข์กับการเป็นหนึ่งเป็นเจ้าหนี้นี่ก็ทุกข์ทุกข์เพราะเราไม่ปล่อยไม่วางทุกข์เพราะเราไปยึดติดกับเงินแค่พันสองพันสามพันสี่พันเงินหมื่นเงินหมื่นสองหมื่นไปยึดติดตรงนั้นเราก็เกิดความทุกข์ทำไมคุณไม่คิดแล้วว่าโอเคเราตัดสินใจแล้วว่าจะโอเคเขายืมเราให้เขายืมวันนั้นในวันนั้นแล้วไม่ต้องไปโพสต์ด่าเขาอันนี้คือแคทไม่ชอบเลยเนาะแคทไม่ชอบแคทก็จะไม่ทำกับใครนะคะดูก่อนว่ามีใครตอนนี้เป็นลูกหนี้บ้าง <laughs> ไม่มีนะคะแคทไม่มีลูกหนี้แล้วก็ไม่มีเจ้าหนี้นะคะ หรือว่ามีอ่ะมีอยู่สี่สั่งปลาก็มากินยังไม่ได้จ่ายก็เลยห้าสิบยูโรนะคะแต่ไปโอนแล้วไปโอนแล้วนะคะ <laughs> เป็นหนี้เขาอยู่ห้าสิบตอนนี้นะคะเอาเนาะก็คือ ถ้าเราไม่อยากทุกข์ จงปลดปล่อยตัวเองจากการยืมคำว่ายืมเนี่ยเราเป็นหนี้ชีวิตเท่านั้นทีนี้เงินที่เขายืมไปก็เหมือนกับว่าอย่าไปบอกว่ากรรมเก่านะอย่าไปบอกว่าคนนี้เขายืมเงินฉันไปแล้วเขาไม่ใช้แสดงว่าชาติที่แล้วฉันไปยืมเงินเขาไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ชาติที่แล้วหรอกก็ชาตินี้แหละ <laughs> ชาตินี้แหละที่เขายืมเราเขาไม่ได้ยืมชาติที่แล้วนะคะ เขายืมเราชาตินี้แต่ทีนี้คือถ้าเราไม่อยากทุกข์ปล่อยวางค่ะเขาใช้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่สิ่งที่เราควรใส่ใจคืองานที่ฉันทำอยู่เนี่ยไอ้มันมันได้เงินมันได้มิตรภาพมันได้ความสุขงานคืองานนะคะงานคืองานอย่าไปยุ่งอย่าไปอันนี้กันยืมคือยืมงานคืองานเราทำงานของเราให้ดีที่สุดอย่าเอาจิตของเราไปผูกไว้กับเงินที่เขายืมเขาเอาไปหมุนเราได้บุญนะเขาเอาไปหมุนเราได้บุญทีนี้เป็นลูกหนี้อ่าเป็นลูกหนี้ที่ดีก็คือเราไม่ปล่อยปละละเลยละอ่าอย่างน้อยๆก็ส่งข่าวเขาเนาะอย่างน้อยๆก็ส่งข่าวเขาได้ก็แบ่งปันเขานะคะทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาใส่ใจปล่อยวางบ้างนะคะปล่อยวางลงไปบ้างนอกจากเพื่อนเรื่องเพื่อนมาตอนนี้อ่ะโอ้ยวันนี้มีหลายหัวข้อเลยปนกันมีหลายหัวข้อเลยนะคะ <laughs> หัวข้อแต่ละหัวข้อเนี่ยแทงใจดำหลายคนเลยเพราะว่าแคทก็ได้เรียนรู้จากพี่คนนี้มาอีกทีในการคบเพื่อนอ่ะ พี่คนนี้บอกว่า อ่าคบเพื่อนคนนี้อยากจะเลิกหลายครั้งแล้วแต่เลิกไม่ได้แต่เลิกไม่ได้ เพราะว่าคิดถึงบุญคุณที่เขาเคยช่วยอ่าเขาเวลาเขาว่าคนคนนี้เขาจะทวงบุญคุณไงเขาจะชอบบอกว่าเออฉันฉันวันที่แกลำบากฉันช่วยแกนะโอ้ยเรื่องนี้มันเป็นเขาบอกพี่คนนี้บอกว่าแปดปีที่แล้วนะคือคนเนี้ยถ้าเขาจะทวงบุญคุณอยู่แบบนี้ทั้งทั้งที่ละคุณก็ไม่ได้มีอะไรกับเขาแล้วนะคะคุณไม่ได้มีอะไรกับเขาแล้วคือไม่ได้เป็นหนี้เขาไม่ได้เป็นอะไรกับเขาและเป็นแค่เพื่อนร่วมโลกโซเชียลเขาก็ไปโพสต์ด่าคุณเขาบอกว่าเนี่ยคนคนนี้อ่ะปีกกล้าขาแข็งฉันเคยพามาเยอรมันฉันเคยมานั่นมานี่และแคทวันนี้จะมาบอกพี่คนนี้ให้ปล่อยวางกับคำพูดของพี่คนนี้นะคะ คือ สิ่งที่เขาลื้อฟื้นบุญคุณสิ่งที่เขาทวงบุญคุณกับคุณอ่ะ คุณให้เขาไปเถอะค่ะให้เขาไปเถอะก็คือเขาอยากทวงให้เขาทวงเราให้อภัยเขาเราให้เมตตาต่อเขาอย่าไปใส่ใจอย่าเอาคำที่เขาไปโพสต์หน้าบ้านไปประจานคุณว่าเคยช่วยเหลือเคยพาคุณมาโอเคเขาเขาเคยช่วยเราโอเคเขาเคยช่วยเราเราไม่เคยลืมบุญคุณแต่ถ้าเขาจะทวงอยู่ทุกปีปีตกปีมาก็มาทวงบุญคุณหน้าเฟซแดงเผือกมาเลยตกตกปีมาก็มาทวงบุญคุณตกปีมาก็มาทวงบุญคุณคุณจะทำอย่างไรคุณอยากมีความสุขกับตรงนี้ ดูหน้าดูไปดูหน้าเฟซเขาดีๆดูทุกรูขุมขนนะหน้าเหมือนแม่หรือเปล่าหน้าเหมือนแม่คุณไหม แม่คุณมีแค่หน้าเดียว แม่คุณอยู่ที่บ้านคนนี้ไม่ใช่หน้าแม่คุณถ้าคุณลำบากใจนักคุณทุกข์ใจนักกับการที่เขาโพสต์กับการที่เขาว่าคุณ ทำที่ง่ายที่สุดก็คือบล็อกค่ะ บล็อกแล้วคุณก็จะไม่เห็นเขาอีกไม่ว่าเขาจะไปโพสต์ที่หน้าเฟซใครไม่ว่าเขาจะไปพูดคุณที่ไหน คุณไม่ได้ยินคุณไม่รับรู้แต่ถ้าจะมีใครสักคนคาบข่าวมาบอกคุณ ถ้ามีคนนี้หวังดีมาก มึงกูเห็นอีนี่นะไปโพสต์ว่าให้มึงใหญ่เลยที่ห้องนั้นที่ห้องนี้ที่ห้องนินทาโน่นนั่นโน่นนี่สิ่งที่คุณจะทำทีนี้บอกคนที่คาบข่าวมาบอกว่าถ้าเธอได้ยินเธอรับไปฉันไม่เอาอืมจบนะถ้าหวังดีกันอย่าเอาอย่าเอาคำที่คนอื่นว่าให้ฉันถ้ารักกันอย่าเอาคำที่คนอื่นพูดให้ฉันนินทาฉันมาบอกฉันเลยถ้ารักกันนะบอกเขาถ้าเธอได้ยินรับไปไม่ใช่ของฉันนะถึงฉันจะได้ยินถึงฉันจะเห็นกับตาว่าเขาว่าให้ฉันปล่อยวางมันไม่เจ็บสิ่งที่เขาว่าสิ่งที่เขาพูดมันคือการกระทำของเขาและมันก็เป็นกรรมติดตัวเขาไม่ได้ไม่ใช่กรรมของเรากรรมมันอยู่ที่คนกระทำไม่ได้อยู่ที่คนโดนกระทำนะคะ ตรงนี้กรรมมันอยู่ที่คนทำไม่ได้อยู่ที่คนน่ะโดนทำแน่เห็นไหมทีนี้คือมันจะสลับกันแบบเนี้ยวันที่เราทำเขาเนี่ยวันที่เราไปตีเขาเนี่ยเราจะไม่รู้สึก เราจะสะใจถ้าเราเป็นคนคิดลบเราจะสะใจไปทำเขาแล้วเราสะใจไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ด่าพูดแขวะกันแน่กันแน่วันที่เราทำเขาเราจะไม่รู้สึกแต่วันที่คุณโดนกระทำบ้างคุณจะเข้าใจว่าอ๋อที่ฉันทำคนนี้คนนี้ก็ต้องรู้สึกเหมือนฉันมันเจ็บปวดมันทรมานมันทุกข์มันเศร้าแบบนี้นี่เองถ้าคุณมีสติแล้วทีนี้ถ้าคุณเอาใจเขามาใส่ใจเราคุณจะบอกตัวเองว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีกมันก็เจ็บเหมือนกัน อะไรก็แล้วแต่ลองกับตัวเองก่อนถ้าจะด่าคนสักหนึ่งนาทีกำลังโมโหอยู่ตอนเนี้ยมันเขียนว่าฉันหน้าเฟซเนี่ยโลกโซเชียลทำให้คนแบบขาดสตินะพอเห็นปุ๊บอ๋อกิเลสขึ้นเลยขาดสติมีแต่อารมณ์ถ้าอารมณ์มาทุกอย่างพังนะพอเห็นปุ๊บโอ้ยมันว่าให้กูแน่ๆเลยเนี่ย คุณน่ะกำลังดึงความทุกข์เข้ามาหาตัวเองเห็นปุ๊บ ปรุงแต่งความคิดเขาไม่ได้ว่าให้คุณเลยเขาเขียนที่เขาเป็น เขาเขียนในแบบที่เขาเป็นสันดานของเขาชอบเขียนแบบนี้ แล้วคุณจะเก็บการโพสต์ของเขามาปรุงแต่งต่อทำไม เนี่ยคุณผิดเองคุณดึงความทุกข์เข้ามาหาตัวเองเห็นปุ๊บอ่านเสร็จปั๊บคนนี้ฉันไม่ชอบแต่มันโพสต์แบบนี้แสดงว่าว่าให้ฉันปรุงแต่งเองนะเนี่ยเขาไม่ได้ว่าให้คุณหรอกคุณปรุงแต่งหามีดมาแทงใจตัวเองเขาไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรคุณเลยแต่คุณนะทำร้ายตัวเอง เห็นโพสต์ปุ๊บถ้าเป็นโพสต์ของคนที่เราชอบหรือไม่ชอบให้ปล่อยวางลงถ้าแล้วก็คนที่ไม่ชอบทำไมถึงไม่ชอบเขาให้อภัยเขาอย่าเอาความเกลียดชังข้ามปีมาปล่อยเขาไปให้อภัยเขาจบแล้วเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญความเบาอกเบาใจในใจของเรามันจะไม่รู้สึกร้อนถ้าวันไหนที่เราเกลียดคนวันไหนที่เราชังคนวันไหนที่เราโมโหคนวันนั้นนะคะใจของคุณจะคับแคบใจของคุณจะมีแต่ไฟลุกปอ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 นะคะข้างนอกหิมะตกข้างในนี่หูยสุมไฟเต็มที่เลยนะคะเผาไฟเผาตัวเองจนดำปี้เลยเหมือนถ่านเลยนะคะคนอื่นเขาทำร้ายคุณได้แค่ครั้งเดียวแต่คุณทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันหยุด จันทร์ถึงศุกร์ไม่มีเวลาคิดไม่มีเวลาคิดเรื่องอดีตไม่มีเวลาคิดเรื่อง ทุกข์ใจเสาร์อาทิตย์เอาเต็มที่เลยคิดทุกเรื่องที่มันทำร้ายตัวเอง เมื่อสามปีที่แล้วเมื่อสี่ปีที่แล้วก็เอาเรื่องนั้นมาคิดมาทำร้ายตัวเองอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเจ้าคิดเจ้าแค้นไม่ปล่อยไม่วางแล้วคุณจะสุขได้อย่างไรล่ะคะจะเอาความสุขมาจากไหนก็คุณมีแต่คิดแต่เก่าๆคิดเรื่องเก่าๆค้นแต่ขยะขึ้นมาขยะมันกำลังจะกลายเป็นมูลละมันกำลังจะกลายเป็น อ่ามันจะมันกำลังจะกลายเป็นของที่แบบว่าสลายละขยะนั้นแต่คุณก็ไปค้นขึ้นมาหูกลิ่นนี่ฟุ้งเลยกลิ่นทั้งกลิ่นทั้งหนอนทั้งของสิ่งสกปรกขึ้นมา ใจคุณมันสะอาดนะใจคุณเป็นของที่ว่างเปล่าสมองก็ว่างเปล่าเอาละพอคุณกำลังจะคิดเรื่องร้ายๆอ้าวอย่าคิดอย่าคิดเรื่องร้ายๆคุณแค่เปลี่ยนตัวเองวันทั้งวันคุณจะไม่มีทางไปสนใจคนอื่นเลยคุณจะสนใจแต่กับจิตตัวเองคุณจะสนใจแต่เรื่องในสมองของตัวเองกับใจของตัวเองเนี่ยพอกำลังจะคิดไม่ดีเอาสมองมันจะทะเลาะกันทั้งวันเลยมึงอย่าคิดแบบนี้นะอีตัวนี้ก็คิดเรื่องดีๆนะมันจะทะเลาะกันแบบเนี้ยวันหนึ่งเอาผ่านไปแล้ววันหนึ่งคุณจะไม่คุณจะไม่ได้ไปมีปัญหาไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครคุณจะมีเรื่องกับตัวเอง จิตมันทะเลาะกันจิตมันจะสอนจิตแล้วแคทอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากมีความสุขนะคุณจงเข้าข้างจิตที่ดีจิตที่ดีเนี่ยมันจะมันจะคอยห้ามจิตที่ไม่ดีมันจะคอยยุแย่มันจะคอยหาสิ่งที่เดือดร้อนมันจะคอยหาสิ่งที่ร้อนรุ่มใจมึงสังเกตอีนั่นมึงสังเกตอีนี่แต่ไอตัวดีเงียบไว้นิ่งไว้ลูบอกลูบใจแต่ถ้าหลายคนนะไม่ฝึกจิตนะ ถ้าฝึกจิตไม่เป็นเนี่ยคุณจะอะไรจะชนะไอตัวไหนตัวร้ายมักจะชนะ ก็เหมือนกับการอดอาหารลดความอ้วน อาหารมาเต็มโต๊ะ ไอตัวไหนชนะไอตัวร้ายชนะเพราะไอตัวร้ายเนี่ยความยั่วยุมันเยอะมากอร่อยนะเว้ยทั้งหอมทั้งอร่อยลองดูสิลองดูสิไอตัวดีก็บอกกำลังลดอาหารอยู่นะกำลังลดความอ้วนอยู่นะเอาอย่างนี้สิก็ ตักอย่างละช้อน กระเพาะของเรากินไม่ได้เยอะหรอกกินได้นิดเดียวเดี๋ยวก็อิ่มถูกความมันนะจริงๆแต่ถ้าแต่ตัวกิเลสเนี่ยอันนั้นก็อยากอันนี้ก็อยากอันนั้นก็อยากอันนี้ก็อยากแต่พอกินจริงๆแล้วถ้วยเล็กๆอย่างเงี้ยยังกินไม่หมดเลย เห็นไหมคะถ้าเราทำการวิจัยนะทำการวิจัยทำการพิจารณาเนี่ยความจริงแล้วเรากินได้ทุกอย่างแต่อย่าตามใจกิเลสกิเลสนี่มันจะเอานั้นใส่เอานี้ใส่โดยไม่รู้ตัวนะว่าใส่เอาอะไรใส่ลงไป แต่สติมันจะรู้ว่าเอออันนี้เป็นของมันนะเอาช้อนหนึ่งก็พอนะอันนี้เป็นของคาวนะตักมาทีละช้อนเอาอย่างละสองช้อนก็ได้เอามาวางแป๊บหนึ่งพี่น้อง แค่เอาเข้าปากแค่คำหนึ่งเคี้ยวเคี้ยวลมด้วยลมก็เข้าไปด้วยตอนที่เราเคี้ยวเนี่ยลมมันจะเข้าไปด้วย มันก็จะลงไปคำหนึ่งอร่อยมากอ่ะอร่อยแล้วก็จะมีสติในการกินแล้วค่อยๆกินนะค่อยๆเคี้ยวมันจะไหลทีนี้แป๊บหนึ่งโหถ้วยเดียวยังไม่ยังไม่ยังไม่หมดเลยอิ่มแล้วหรอแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้อ่ะแต่ทีนี้คือถ้าหลายคนที่ไม่มีสติจะตามใจกิเลสกิเลสมันอยากตลอดเวลาเลยนะอยากนั่นอยากนี่อยากแบบนั้นอยากแบบนี้ไปเห็นอะไรอุ้ยเขา เอื้อม <laughs> เบาไรเอือบเห็นอันนั้นก็อยากอุ้ยเข้าไปในคอมพิวเตอร์อุ้ยโฆษณาอุ้ยรองเท้านี่รองนั้นน่ะมโนไปปุ๊บเห็นรองเท้าถ้าฉันใส่ฉันต้องสวยฉันต้องสูงเหมือนหุ่นนางแบบเอาแล้ว มโนไปต่างๆนานา มันก็เลยเกิดความอยากเราก็เลยตามใจกิเลสนะคะเป็นแบบนี้เนาะอ่าทีนี้อ่าวกกลับมาเรื่องนี้กัน <laughs> พูดไม่จบเลยพูดยังไม่จบเลยเรื่องเพื่อนอ่าเรื่องเพื่อนอ่าพี่คนนี้ก็บอกว่าอ่านะ เสียเวลามากกับการคบเพื่อนปาปมิตรนะเสียเวลามากเนาะ คือถ้าเราไม่สัมผัสเองเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นปาปมิตรใครเป็นกัลยาณมิตรใครเป็นพันธมิตรนะคะถ้าเราไม่ทำความเข้าใจถ้าเราไม่ ใช้จิตสัมผัสนะเราจะไม่เข้าใจเลยว่าใครที่เราควรคบอยู่เพื่อนที่เราควรคบหา มันไม่มันไม่ยากเลยแต่ก่อนแคทก็สับสนนะเอ๊ะคนคนนี้เขาก็เป็นคนดีนะแต่ทำไมเขาว่าให้ฉันนั่นนี่คือเราไปคิดคือเราไม่ได้ใส่ใจสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแต่เรากลับไปค้นหาสิ่งที่อยู่ข้างหลังแล้วทีนี้เราจะมีความทุกข์กับสิ่งที่ลี้ลับเราจะมีความทุกข์กับสิ่งที่เราไปค้นหาก็คือไปค้นหาสิ่งที่เขาเบื้องหลังของเขาอ่ะเบื้องหน้าของเขาเขาดีกับเราทีนี้เบื้องหลังของเขาที่ได้ยินมาบ้างได้เห็นคนนั้นคนนี้มาบอกบ้างว่าคนนี้นินทาเธออย่างนั้นนี้ก็คือกลายเป็นรอยลม ถ้าเราอยากมีความสุขนะเราอย่าฟังคำคนให้เราสัมผัสเองเลยสัมผัสเองนะพี่คนนี้ก็บอกว่าสัมผัสเองแล้วก็ได้รับรู้เองแล้วก็การที่เราจะบอกเลิกใครสักคนเป็นเรื่องที่เจ็บปวด ทีนี้ก็มันช่วยไม่ได้ ถ้าเราอยากมีความสุขเราไม่อยากโดนกดดันทางโลกโซเชียลเราไม่อยากโดนกดดันทางอ่าทางจิตใจเราก็บล็อกทางโลกโซเชียลเราบล็อกถ้าเราเจอตัวเป็นๆของเขาที่งานวัดหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาทักมาเราก็ทักเขาเราแค่ไม่มีอคติเราแค่ปล่อยวางเราแค่ให้อภัยเขาแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรมากเลยให้อภัยเขาเถิดนะคะเพราะว่าสักวันเราก็ต้องจากกันแล้วไม่ว่าจากกันเป็นหรือจากกันตายให้อภัยเขาเราก็เหมือนกับว่าเราให้อภัยตัวเราเองอย่าเอาสิ่งที่ดีงามในตัวของเราไปจมปักไปปนเปื้อนกับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาใครทำอะไรก็ได้อันนั้นนะคะเราคิดว่าเอ้ยสิ่งที่เขาทำอยู่นี้มันอ่ามันไม่ถูกต้องก็เรื่องของเขาอย่าไปยุ่งนะคะสิ่งที่เขาว่าอยู่เนี่ยว่าให้ฉันอยู่เนี่ย ฉันสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำไม่เป็นไรเขาว่าไม่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงสิ่งที่เขานั่นก็คือกรรมของเขาไม่ใช่กรรมของเรานะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปตอบสนองไปโต้ตอบหรือว่าไปสานต่อนั่นจะเป็นกลายเป็นกรรมของเราทันทีนะคะอย่าสร้างกรรมต่อจากใครให้อภัยเขาเพราะว่าชาติที่แล้วก็เป็นแบบนี้เราจะโคจรมาเจอกันเราจะหมุนมาเจอกันแบบนี้แล้วก็มาสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันให้อภัยเขาไม่โต้ตอบไม่ไม่ไปจองเวรจองกรรมนี่แหละคือสิ่งที่เราจะมีความสุขนะปล่อยเขาไปตั้งแต่ตอนนี้ที่เราที่เราเห็นทำนะคะปล่อยเขาเถิดเนาะ อย่าไปจองจำเขาไว้ในจิตใจเขาเลย เรื่องที่ผ่านมาแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำกับคุณนะคะ ที่มันเป็นเรื่องไม่ดีให้อภัยเขาค่ะเนาะให้อภัยเขา เขาทำกับเราในอดีตก็ดีกับเขาในวันนี้ ถ้าเขามาดีด้วยก็ให้อภัยกับเขา แต่ว่าอย่าลึกมาก อย่าให้ใจใคร รักตัวเองให้มาก ห่วงตัวเองให้มาก แล้วก็เข้าใจตัวเอง ถ้าเราทำความเข้าใจกับตัวเองนะคะ แล้วก็เราจะเห็นคนอื่นเนี่ยเป็นเรานะ คุยกับคนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเหมือนคุยกับตัวเอง การที่เราคุยกับตัวเองเนี่ยก็คือเราจะหาแต่สิ่งดีๆให้ตัวเองใช่ไหมคะ เราจะไม่โกหกตัวเอง เราจะไม่ว่าให้ตัวเอง ถ้าเราคุยกับคนอื่น คนที่อยู่ตรงหน้าให้เราคิดว่าเป็นเรา แล้วเราก็จะมีความสุข ใจเราจะโล่ง ใจเราจะโปร่งสบายนะคะ ปิติยินดีกับทุกคน อย่าซ้ำเติมคน ให้กำลังใจคน ให้พลังคน อะไรที่มันดีๆให้ออกไป แล้วเราจะได้รับแต่สิ่งดีๆกลับคืนมานะคะเนาะ อ่ะ แคทก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมมาดูกันนะคะ แคทก็ขอตัว ถ้ามีอะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวรรคไหนท่อนไหน ถ้าคุณไม่สบายใจ ถ้าคุณไม่ชอบ ไม่ต้องฟังนะคะ ไม่ต้องฟัง เพราะว่าคุณจะทุกข์ใจ คนที่ทุกข์ใจคือคุณไม่ใช่แคทนะคะ อย่าหา อย่าหาสิ่งที่มันทุกข์ใจไปใส่ใจ อย่าไปฟังสิ่งที่มันทุกข์ใจแล้วเอาไปใส่ใจ ให้ฟังสิ่งที่มันดีมีประโยชน์ ให้ฟังสิ่งที่มันเข้ากับตัวเอง แล้วเอานำมาประยุกต์ใช้ แล้วเราก็จะมีความสุขนะคะเนาะ ใครที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ใครที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ บล็อกค่ะ บล็อกเลย คุณจะไม่เห็นเขานะ ไม่ว่าเขาจะไปโพสต์ที่ไหนทำอะไร คุณจะไม่เห็นเขา นี่แหละคือทางออกที่ดีเนาะ ทางออกที่ดีเลยนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ